เลยเฮ้ยหนึ่งสองสามสองสี่
เฮ้
เด็ดมาเลย
ที่เออร้อนหนักร้อนมากฝนไม่ตกวันเดียวนี้ที่เออ นี่มาอีกแล้วหลาใบ ซึ่งเป็นหลาใบตัวโปรดของบังฟิก บังหมัดทำให้บังฟิกซึ่งมันมันเป็นหลาใบจิ๋วว่าไง ร้อยสิบเซน ตัวนี้ประมาณนั้นนะทุกคน มาดูกันว่าหลาใบจิ๋วจะขึ้นแบบไหน นี่เป็นสูตรของบังหมัดเองไม่ได้สูตรใครทุกคนเหอ
นี่ถ้า
ฉะนั้นถ้าขึ้นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เหมือนกันทุกคนมาไปดูกัน
ถ้าตัวใหญ่เลยหมดเลยตัวนี้
ยังไงนี่ตัวเล็กแต่ว่า
ทรงสวย เอาเดี๋ยวเงียบไปโบหน้าก็ได้ครับ
จริงเหรอ
เออมาตาถือ
มาทำไมค่อยเป็นในวังนี้
เอาเอาไปตอนนั้นไป
มันนี่ แล้ว พอถ่ายถึงกล้องมันเว้งนะบอกหมัดวิ่งกล้องมันมั่วหมดนั่นนะทุกคนนะให้เยียบัลลังกาหมดนั่น
ไอ้ยาลังกา ไหนได้เชือกมัดอยู่ไหนเนี่ย
กล้องนั่นนะเชือกอยู่โซนนี้ อยู่ตรงนั้น มันจะลืมไปดูกันก่อนเชือกนะทุกคน อย่าลืมนะทุกคน กดไลค์รัวๆให้บังหมัดด้วยทุกคนเออบังหมัดยังไม่ขึ้นฟิตทีสวย
ใช่ว่าเราไม่ขึ้นวิทยา ของปีแล้วเพที่ขึ้น
มันมัน
ของปีนี้คือแหลงง่ายว่าไม่ติดอันดับท็อปทีเอฟซี ขนาดเราเองยังไม่พอพอใจใช่ไหมหมัด เนี่ยหมัดไล่จากนี้ไปเลย แดดมาแล้ว เอฟ ซี บังหมัดได้แต่ยางนั่นแหละ ตอนนี้เราต้องหาเหลี่ยมทุกคน ให้หมัดล่ำก่อน ลมมันก็ยังมั่งแหละ แต่มันยังไม่ใช่ลมดี ฟ้าก็เริ่มสวยนะก็มังหมัด ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมนะทุกคนเพราะว่ามันหลาใบจิ๋วนี่มันยาก มันทำยากถ้าไม่เซียนจริงๆนี่คือไม่ขึ้น ถ้าใครไม่เชื่อลองทำดู หลาใบจิ๋ว แต่บางเหตุเคยทำแล้วร้อยยี่สิบเซนขึ้นนะบางเหตุขึ้นดี พอบางเหตุเซียนว้าว เอฟ ซี สวย แต่ของเหตุทำด้วยก้านเหนานะแต่นี่ของหมาทำด้วยไม้ไผ่ เตรียม ไป โอ้คุณเรียบสิหูโอ้มาด เฮ้ย เฮ้ยบังหมาดขึ้นตรงเลย โอ้ โอ้ เรียบร้อย ไม่สุดบังหมาดเออหรือว่าเชือกเล็กเองไอ้เชือกไงเอง ไม่สุด ไม่สุดปื้อพ้นแล้วมาด เฮียลังเข้า พ้นแล้ว พัดลงมาแล้วทุกคน เพราะว่ามันแทงพ้นมันก็จะพัดเลยนะหลาใบ เฮีย ตัวจิ๋วนะทุกคนขึ้นดีราวขึ้นตรงราวมาดู เลยท่าลงเลยท่าลง เล่นลมดีมากทุกคน เอาไหมมันเอาไหม โอ้ขึ้นดีมาเด้อ เอาไหมเอาไหมอย่ายอมอย่ายอม เดี๋ยวจับความเร็วจับความเร็ว จับความเร็วดูว่าเป็นไงบ้าง ทุกคนรอดูว่ากี่วินาทีมันจะแทงสุดนะ ถ้าว่าเกินสามถ้าว่าไม่ถึงสามสิบวินี่พาไปได้ตัวนี้ แต่พามือมังเอ็ดเกือบขาด เอาไหมนั่งมานะ ไอ้ย่ารวยลาว นี่เมียจะจับท่านี้นะ ดึงให้ตึงนะ เตรียม ไป จับจับเวลา เอฟ ซี จับเวลา จับเวลาทุกคนจับเวลาแต่ไม่ดูลมทุกคนเออ จับเวลาจับเวลา มันเป็นอะไรมันเดินตัวหลังไง ขึ้นแล้วทุกคนดูลมแล้ว จับเวลาทุกคนจับเวลา โอ้โหแทงตรงเพลงเลยแต่ว่า เฮียอ๋อเชือกมันเยยไปทุกคนเออ โอ้โหบังมาด เฮ้ย บังมาดมาเอา ร้อยมาเด้อ รอ เอฟ ซี พันหัว พันเร็วมาด ผ่านผ่านผ่าน ผ่านได้ผ่านได้ เก็บไว้เก็บไว้หมัดอย่าโยนเด้อเดี๋ยวพัง ใช่ใช่ใช่หกนาทีแล้วสวยแล้ว ผ่านผ่านตัวนี้ ตัวใหม่หรือว่าตัวเก่า
ตัวที่ ตัวที่ดังในช่องเก่าบังหมัดที่บังหมัดขึ้นหน้าหาดนะ
อ๋อว่าทำไม
แต่บังหมัดเอามาทำใหม่
ไฮยาลังครับ เอฟ ซี ดู
ตัวที่คนดูเป็นหมื่นนะทุกคน
เดี๋ยวมันเงียถ่ายจากฝั่งนี้ดีกว่ามันช่วยดิ
ตัวที่คนดูเป็นหมื่นนะตัวนี้นะ ตัวที่บังหมัด ขึ้นว่าวหลาใบกับ location ใหม่ตัวรอบแรกนู้น
มึงเห็นว่าทำไมขึ้นหน่อยเร่งมาดูขึ้นตรงเพ่งเลย
ขึ้นดีตัวนี้
เอาไม่เชือกมาถือได้ทักอันเอา
ได้
ถือได้เดี๋ยวไปบนให้เอาถือเชือกเอา
จัด
เอาถือไว้
จัด
โอ้จริงมาดูขึ้นแบบโอ้แต่ว่าต้องลงไม่ตกลงมา
จัด เอฟ ซี
โอ้นะมาดูขึ้นตรงเพ่งเลยนี่
อย่าว่าขึ้นโรยต้องเอาใหม่ต้องรอ เพราะว่าวนี้จะขึ้นลักษณะนี้แหละ เอฟ ซี นะ เพราะเขาจะให้ขึ้นย้อน ย้อนหลังไปเลยนะแล้วก็ร่วง แล้วใครย้อนหลัง ได้เร็วที่สุดคนนั้นจะชนะนะเขาก็มี มีที่วัดนะมีขั้นวัดทุกคน แต่รอบนี้บางอย่าได้หมัดอยู่ฝั่งนี้แล้วเอาดิหมัดไม่รู้ทำได้หรือไม่ เพราะหมัดต้องถือกล้อง มาดูกัน เอฟ ซี ว่าเขาจะขึ้นได้ไหมเขาไม่มีลมแล้วนี่ก็เริ่มไม่มีลมแล้ว ว่าเขาจะขึ้นได้ไหม เร็วไหมเป็นอย่างไร เยี่ยม โอ้ โอ้ยพรีขึ้น นู้นพรีนู้นู้ โอ้โหทุกคน ใช้ได้เลยทุกคน หมัดมองไม่เห็นเลยนะ โอ้ทุกคน หมัดคอหักแล้ว พ้นเลยมังเกียดเออ พ้นหลังเลยมังเกียดเออ หมัดปล่อยให้ลงแล้วนะทุกคน เขากลับหลังแล้ว เขากลับหลังแล้ว ตอนนี้เขาก็เริ่มร่วงแล้ว หมัดเลยไม่ใช่เห็นนี่สิ โอเค ตอนนี้ก็ปล่อยให้ร่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน สวย อย่าลืมนะ เอฟ ซี นะ เหมือนเดิม ฝากช่องหมัดด้วย เอฟ ซี บังหมาด แล้วก็ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี หน้าใหม่ด้วย ทุกคนทุกท่าน ตัวนี้น่าว่า จะเก็บไว้แข่งได้ คือเราจะไปแข่งกับตัวใหญ่เลยนะพี่เอาไปแข่งกับร้อยอาทิตย์ไป อันไหนไปแข่งกับร้อยอาทิตย์เลยเนาะ โอ้ยตัวนี้ขึ้นพ้นหลังเลยมึงอย่าตือ
มาเลย
บังหมาดแหนคอมันกี่หักอะ
ทรงสวยสุดดีด้วยมารู้หรอรวยคุณตรงลุงมารู้จริงคุณเรียววันตาลมแข่งกัน
ใช่ สุดจัดทุกคนเหนือตัวนี้แต่บังหมาดยกให้บังฟิกไงให้เป็นว่าวของบังฟิกไงเป็นว่าวให้บังฟิกลงแข่งไงในสนามดู
ไฮยาลังกา ใจเลยอันนี้
เดี๋ยวบังฟิกไม่ชื่อเสียงให้คนติดตามเยอะเลย
ฮัลเลย
งั้นนะอย่าลืมฝากติดตามบังหมาดให้เยอะขึ้นนะ เอฟ ซี นะยังไม่ถึง หกพัน ที เอฟ ซี
ยังไม่ถึงร้อยเหรียญเดียน
ไม่ถึงร้อยเหรียญ
แค่แล้วแค่แล้ว
ให้ถึงร้อยเหรียญด้วยนะ เอฟ ซี นะทุกคนเพราะถ้าถึงร้อยเหรียญวันไหนนะบังหมาก็จะ ไปเอาตังค์ออกมาได้แล้วก็เอาไปจ่ายค่าเทอมให้บังฟิก
ได้ ได้กินนม โอเค
งั้นนะกับพี่สาวบังฟิกทุกคนสวย
จัดไป
สำหรับคลิปนี้มาไปก่อนสบายเฮ
โอเค